โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับผม ใน map Obby นะครับ ชื่อ map อะไรวะ ผมลืมดู <laughs> จำไม่ได้ละ โอเค เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง ก็จะนานเหมือนกันนะ โอเค ไปเลยแล้วกัน ช่างมัน โอเค มาแล้ว โอเค วันนี้ก็จะเล่นตามปกตินะครับ ก็จะมีพูดเฮฮาบ้างอะไรแบบนี้ ก็นั่นแหละ ก็กระตุก อะไรครับเนี่ย โอเค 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 ไปได้สวย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะ แต่ผมไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังนั่นแหละ โอ้ ด่านกระดูก เอ้า ผมยังไม่กดโดดอ่ะ ตัดออกนะฉากนะ อ้าวอีกแล้ว เนี่ยเทคนิคในการโดดโครงกระดูกนะ โอเค ก็จะมาฝั่งนี้นะฮะ โอเค ก็เดินชิวๆฮะ ไม่ต้องกลัวตก นี่เดินแบบสบายๆ ก็มีค้างด้วยนะเมื่อกี้ เน็ตผมกากแล้ว โอเค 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 เข้าประตูนี้ โอเค ตรงนี้ก็กระโดดง่ายๆฮะ ยังไม่มีอะไรมากนะ ตรงนี้ลงไปหรือเปล่า ใช่ ลงไปนะฮะ ฟืบ ก็กระโดดเข้ากระดูก เอาเพื่อนเรียบร้อยเลย สุดยอดเลยเพื่อนเราเนี่ย ก็ขึ้นบันได ค ครับผม ขึ้นมาแล้ว checkpoint ตรงนี้จะเป็น วิ่งเร็วแน่นอน นี่ไง <coughs> โอ้ไม่ถึง สุดยอดเลยทุกคน มันไม่ถึง โอเค ก็จะ โดดไป โดดไป เกือบ ฝั่งไหน ฝั่งไหน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ถึงอยู่นะฮะ โดดฝั่งนี้ โดดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไปยังไงเนี่ย ผมขยายมุมกล้องแป๊บนึงนะ จะได้ดูว่ามันไปยังไงนะ เอ้ย เกือบแล้วครับ โอเค ขยายมุมกล้องกลับมาที่เดิม แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะฮะ อ๋อ ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ ก็คือฝั่งนู้นที่เราผ่านมานะ เราก็จะไปตามประตูนี้เลย โอ้โห คนไข้นะฮะ อ้าว โดนไม่ได้เหรอวะ เอามันโดนไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย ใบมีดโดนไม่ได้นะฮะ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ เอามันไม่ขึ้นอ่ะ หรือมันต้องให้โดด อ๋อ ต้องให้โดดตรงนี้ โอเค แล้วก็โดดข้ามมา มันเป็นไรไหมเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรนี่ ตรงนี้ยังไง ตรงนี้ อู้ หมุนติ้วเลย แล้วก็มา แล้วก็โดดขึ้นนะ โดดขึ้น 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 ฟึบ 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 โดดขึ้น เช็ค โอเค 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 ตรงนี้ โดนไม่ได้ โดนได้เนี่ย อะไรครับเนี่ย โดนได้เหรอ โอเค ตรงนี้ เข้ากระดูก ขึ้นกระดูก ตรง โดดไปตรงตุ่มใหญ่ๆเนี่ย อ๋อใช่นะ ใครจะโดดไปตรงกลางก็ได้ โอเค อันนี้เทคนิคนะครับ ให้ทำแบบนี้ อันไหนมุมกล้องติด ก็คืออันนั้นใช่ เอาเพื่อนบั๊กเหรอ เพื่อนลอยได้วะ โอ้โห อันนี้ทะลุ อันนี้ทะลุ ก็ต้องอันนี้สิ อันนี้แหละ อันนี้ นะครับผม นี่ทะลุ นี่ทะลุ ฝั่งนี้ เป็นไง ง่ายๆฮะ ตรงนี้ก็ขึ้นไปเลย เขาให้ไต่ข้างๆนะฮะ อย่างโง่แบบผม ไต่ข้างๆ โอเค ไต่ข้างๆ ตรงนี้ก็ปีน ขึ้นนะฮะ ปีนขึ้นไปเลย จึ๊กกรู ก็นี้ก็เป็นคลิปชดเชยที่ผมไม่ได้อัดอะไรนานนะ โอเค โดดขึ้น อันนี้คือยังไงวะเนี่ย อ๋อ แบบนี้ โอเค ผ่านมาได้ด้วยดี ฝั่งนี้กระโดด ออฟ โอ้ ไม่ทัน กระโดด โอ้ย ทุกคน ไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยว มันต้อง ฟืบ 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 มีไหม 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 ไม่มีแล้ว โอเค โอ้ ตกโถส้วม อ้อ อันนี้อะไรเนี่ย น้ำกัมมันตภาพรังสีนะครับ ตรงนี้ อ๋อ ให้ไปฝั่งนู้น โอเค ตรงนี้โดด ให้ไปฝั่งนู้นนะครับ โอเค ถ้าเสียงพัดลมเข้าก็ขออภัยนะ ตอนนี้ผมเปิดพัดลม น่าจะเสียงเข้าเยอะแหละ ไม่ต้องไป คัดเอา ผ่านเลย เย่ผ่านแล้วนะครับ โอเค ผ่านแล้ว เย่ นี่ ผ่านแล้ว แล้วก็จัมป์ แล้วก็สปีดนะฮะ โอ้โห แหลกเลย เดี๋ยวนะ เอาไอ้ตัวนี้ แล้วก็จะไปดูแมปกันนะฮะ ว่าแมปเป็นยังไงนะ ตรงนี้คือตรงไหนนะ นี่คือรอบโรงพยาบาลนะฮะ ตรงนี้เหยียบได้นะ ชิวๆ ตรงนี้คือ อะไรเนี่ย ฉากโล่งอ่ะทุกคน ตรงนี้เป็นฉากโล่งนะฮะ ดูดิ ไม่มีอะไรเลย โอ้ตรงนู้นแมป ป๊าด ไอตรงนี้ทะลุได้ป่ะเนี่ย ทะลุไม่ได้นะฮะ เป็นแค่ object โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ